กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมเดินทางมาถึง วัดทะมะดอนเสือหมอบ บ้านดอนเสือหมอบ ตำบลทับใต้ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ฮะผมได้ขออนุญาตท่านเจ้าวาด พระอธิการ สุทธินะฮะ ขอทำ YouTube พระพุทธรูปนะครับ ที่พระอาจารย์ท่านได้ บรรจงสร้างไว้ นะฮะ อันนี้เป็นหลวงพ่อปาน วัดบางโคนมนะครับ เอ่อเป็นเอ่อ ประทับอยู่บนตัวมังกร สีทองเหลืองอลามนะครับ ด้านซ้ายหลวงพ่อปาน ครับส่วนด้านขวานะครับ จะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นี่ฮะ ก็ประทับอยู่บนหลังมังกรกำลังยืนอยู่หลังมังกรครับ อันนี้คือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ครับ และที่ ที่ประทับอยู่ด้านหน้าของพระพุทธชินราชองค์หน้านี้ฮะ ก็คือรัตนะนะครับทรงเครื่อง นี่คือองค์พระประธานองค์ใหญ่นะครับเมื่อสักครู่ผมได้ไปเรียนถามอาจารย์ว่า อาจารย์จะทำหลังคาให้ องค์ท่านไหม อาจารย์บอกว่ามีโครงการที่จะทำ ถ้าหากอาจารย์ทำหลังคาก็คงจะเป็น หลังคาที่ใหญ่มากครับใหญ่จริงๆเลย พอพระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระพุทธชินราช องค์ที่ใหญ่มากนะครับเท่าที่ได้เห็นมา นี่ฮะ ส่วนด้านข้างนะครับ เรียงรายด้วยพระพุทธรูปทั้งหมด สิบแปดองค์นะครับผม สิบแปดองค์ ผมจะค่อยเก็บภาพไปนะครับ สิบแปดองค์ สวยงามมากครับเหลืองอลามนะครับ นี่ฮะสิบแปดองค์ ครับ คือ ประทับอยู่ นะฮะ นี่ฮะสิบแปดองค์สวยมากครับสวยมาก นี่ผมจะเก็บภาพไปเรื่อยๆนะครับผม เอ่อก่อนหน้านั้นผมมาบ่อยนะครับแต่ผมก็ไม่ได้เก็บภาพ แต่วันนี้ผมจะทำ YouTube ให้ เอฟ ซี ผม เข้าไปดูได้นะครับในสายันตลอนทัวร์ ครับ ครับเนี่ยฮะ ครับผม อ่านี่ผมก็จะ เก็บภาพของ พระประธานองค์ใหญ่นะครับ อากาศดีมากครับฝนลิน ฝนรินนะฮะฝนรินแล้วก็ อากาศไม่ร้อนนะครับผม วันที่ผมมาพบผมก็ตะลึงนะฮะในความ อุตสาหะและก็ความ บุญบารมีของอาจารย์สุทธิท่านได้ ทำไว้ให้ลูกให้หลานได้ ทำไว้ให้ลูกให้หลานได้เคารพบูชา ท่านบอกว่า ท่านมีโครงการที่จะทำหลังคา ครับวันไหนถ้า กำหนดการนะครับผมจะลง ใน เฟซบุ๊ก ก็ขอเรียนเชิญ พี่น้องชาวไทยนะครับ หรือจะเป็น เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะฮะ มาร่วมกันทำบุญ ทั้งหมดพระพุทธชินราชห้าสิบห้าองค์นะครับผม ห้าสิบห้าองค์ เนี่ยฮะ ประทับ สวยงามมากครับส่วนนี้นี้คือผมจะเก็บภาพหลังขององค์พระ พระประธานองค์ใหญ่ ครับผม ใหญ่มากครับใหญ่จริงๆ ถ้าทำหลังคาเนี่ยโหงบประมาณ คงจะเยอะ ครับ ครับผม เนี่ยฮะ แต่ละองค์จะมีบาทอยู่ด้านหน้านะครับใครผ่านไปผ่านมาก็ มาทำบุญได้นะครับผม ครับผม เอ่อ ภาพ ที่สูงส่ง คือคือมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ชาวพุทธเคารพนับถือถ้าเราได้เห็นพระพุทธรูปก็ถือว่า เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า และก็สูงส่งนะครับ ผมสิงห์อุบลขอ มอบภาพนี้ให้กับแฟนเพจผม ที่อยู่ในประเทศไทยและอยู่ต่างประเทศนะครับ ถ้าหากว่าท่านมานะครับ เรียนเชิญนะครับ วัดทะมะดอนเสือหมอบ บ้านดอนเสือหมอบ ตำบลทับใต้ อำเภอ หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ มา มากราบพระมาไหว้พระ นะฮะส่วนด้านหน้าก็จะเป็น หลวงพ่อปานกับฤาษีลิงดำนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่าน ยืนอยู่ทั้งสองฝั่งข้าง ครับ ตื่นตาตื่นใจครับเห็นละ สวยงามมากครับ เดี๋ยวสักครู่ผมจะทำ YouTube ส่งไปให้ดู นี่ห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า ห้าสิบห้าองค์ เอ่อเสร็จภารกิจตรงนี้ผมก็จะเดินทางไปเกาะ เกาะกูดนะครับ ซึ่งอยู่ติดกับ เอ่อ ประจวบคีรีขันธ์นี่แหละฮะ ครับ ก็เจ้าของที่ท่านดุ <laughs> เจ้าของที่ท่านดุ ดีนะฮะที่อาจารย์ท่านคุมดูแลอยู่ พระพักตร์พระองค์สวยงามมากครับ เอ่อประภามณฑปก็ขนาดใหญ่นะฮะ มี มีพญานาคนะครับ คอยปกปักรักษาอยู่ทั้งซ้ายขวา ครับผม ฮะ ครับ เออ เอาเอา ครับ อาจารย์ท่านทำได้วิจิตรงดงามมากเลย ฮะ ส่วนตรงกลางนี้ถ้าหากว่ามีหลังคา อาจารย์ท่านก็คงจะต้องปูกระเบื้อง หรือถ้าไม่ปูกระเบื้อง ก็คงจะเป็นทางอาหารหินขัดนะครับ ถ้าหากมุงหลังคาจะเป็นอาคารหลังใหญ่ ใหญ่มากๆเลยครับผม ใหญ่ สูงก็คงจะสูง นะฮะ เจ้าภาพประภามณฑปที่ครอบเศียรของหลวงพ่อพระพุทธชินราชก็สูงนะครับ ส่วนนี้คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังของ พระประธานองค์ที่ องค์ที่อยู่ด้านหน้าสุด นะฮะ ส่วนรูปนี้ก็คือด้านหลังของหลวงพ่อปาน วัดบานนงโคนะฮะกำลังยืนอยู่บน หลังของพญานาคนะครับ อ่านี่อ่านี่คือองค์ องค์ที่ นี่ฮะอยู่ด้านหน้าครับ ครับผม นี่คือหลวงพ่อปานอ่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับ เหล่านี้ก็คือเกจิที่เคารพนับถือของชาวไทย ฮะแล้วก็ทั้งโลกด้วยนะครับเวลาไปมา ก็จะ ครับประเทศไทย ต้องประกอบด้วยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ พี่น้องไทยนะครับไทยที่ใครที่ยังไม่ตื่น ขอนะครับ ช่วยมากันมาดูแลบ้านเมืองเรา อย่าเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ครับ ผืนแผ่นดินผืนนี้บรรพบุรุษสร้างขึ้นมา ให้พวกเราดูแลพวกเราก็ต้อง เป็นหน้าที่ของทุกคนครับไม่ใช่ว่า ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ที่อย่างนั้นไม่ใช่นะครับ ครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอฝาก YouTube คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเกาะกูดต่อ ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ